50 บวกนะ
โอ้
ปกติเขา50ใช่ไหมแต่อันนี้ 50 บวก
ค่ะ
แล้วก็เป็น PA บวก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 
โห
ก่อนที่จะไปแบบไร้สาระผมจะเข้าสาระก่อน
ใช่แล้วเนี่ยมันเหมือนบูมตรงที่บูมก็เลือดบวก
หรอ
อืม
โอ้ยอีนี่ก็พร้อมบวกเนี่ยอีเนี่ย
เออพร้อมบวกเหรอ
คนละบวก
บวกหมดอีเนี่ย
เอออุ้ยขาย
แต่พร้อมบวกแต่ไม่เอาเลือดบวกนะ
ไม่มีเอาไม่มีมัน
โอเค
รีบเหรอ
เอาขายเลยค่ะตัวเอง
เอาโอเคมาเลยนะฮะก็อันนี้นะครับผมที่เขาบอกว่าเอาผมท้ายดูก่อนดีกว่าที่เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ
ไม่ขายเลย
fluid คืออะไรคือมันเป็นเนื้อที่บางเบามากๆเดี๋ยวจะทาที่แขนให้ดูก่อน
อืม
แขนปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปทาหน้าเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่จับเวลาแล้วเหรอ
อุ้ยทำไมนาฬิกาเพี้ยนเริ่มใหม่ดีกว่า
ได้ไม่เป็นไร อ่ะ
ไปเรื่อย
เนี่ยนะครับผมเวลาทาเข้าไปนะครับนี่
ค่ะ
ผมจะท้าพิสูจน์เลยว่ามันซึมไวมากๆนี่
อืม
เห็นไหมทาปุ๊บ ซึมเลยมันคือ
ที่มันซึมเพราะพี่ไม่ได้ทักมาไง
ไม่ใช่คนละซึม
อ๋อ
อันนี้ไม่เข้าใจไม่เก็ตตามไม่ทันนี่แหละภาษาคนรัก อันนี้นะครับผมข้อแรกคือมันซึมไวไม่เหนอะหนะซึมไวจริงเห็นไหมแป๊บเดียวซึมแล้วแห้งแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกเย็นผิวสบายผิวด้วยนะครับเพราะมันเป็นเนื้อ fluid ที่ซึมไวมากๆข้อดีของมันเลยก็คือสามารถทาทับรองพื้นทาทับ
ค่ะ
makeup ได้เลย
ว้า
ไม่เทา
ไม่เชื่อไม่เชื่อบ้านนี่หนูเมคอัพมาแล้วหนู
ไม่วอกไม่ลอยไม่เชื่อลอง ขอลอง baby
เออ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
มาเลยพี่บอย
ไปถึงขออนุญาตเปย์เมื่อกี้
โอ้ยพี่เฟย์ขออนุญาตค่ะ
ที่รักขออนุญาตนะ
คิดว่าให้อาหารสัตว์พี่เฟย์นะ
อ่ะ
โอ้ย
อันนี้จริงอันนี้คือมันสามารถทาทับ makeup ได้เลยนะครับเห็นไหม makeup ไม่หลุดด้วยอ่ะเข้าไปใกล้เลย
เออ
แก้มนุ่มจังเลยนะ
หนูกำลังจะพูดว่ามือพี่แบบเหมือนแง่งขิงนะไม่ใช่ มือนุ่มมากมือนุ่มมาก
มือพี่สาว เหมือนได้สครับไปในตัว
ไม่
อ่ะอันนี้คือดีมากๆจริงๆนะครับผมมาใช้ประจำแล้วก็คือข้อดีของการใช้อันนี้ก็คือมันทาทับ makeup ได้แล้วก็ไม่ไปกด makeup ทาก่อนแต่งหน้าหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ทั้งวันพอใช้พอถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ทาอีกรอบหนึ่งนะครับทับ makeup ได้เลยนะครับบูมรออะไรบูมรออะไร
ก็ทานไอ้เจนอ่ะ ไม่ทานหนูบ้างเลยอ่ะ
ของบูมมันต้องทาแบบพิเศษ ก็คือพี่อ่ะจะทาที่จมูกพี่ก่อน นี่ไปนั่งหลัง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 
ทำไมอ่ะทำไมต้องแบ่งกันเนี่ย
ทาแบบพิเศษแล้วบูมนะ กูเริ่มกลัวเหมือนกันเนี่ย เอายังไงนะบูม ทาแบบพิเศษนะฮะ เธอ ไปรอหน้าบ้านก่อน
ลิลลี่
หยอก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 
พี่บอยอย่าทำอย่างนี้นะเขาใจไม่ดีเลยเดี๋ยวหยุดเวลาแป๊บมีเรื่องจะคุยกับพี่
หยุดหยุด
เฮ้ยทำไม
บอย
หยุดก่อนหยุด
หยุดก่อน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 
หยุดหยุดหยุดเอาไอ้เจนเอาไป
คือ มีเรื่องจะขอบคุณพี่บอยเพราะว่าเหมือนล่าสุดไปฟังสัมภาษณ์แต่พี่บอยพูดถึงพวกเราดีมากเลยข่อบคุณครับ
ครับว่าไงฮะ อ๋อใช ใช่ใช่เพราะว่าคือพี่ๆนักข่าวเขามาสัมภาษณ์แล้วเขาก็ถามว่าไปไลฟ์มาที่บ้านพี่เจนนี่เป็นยังไงบ้างผมก็เลยบอกว่า ผมชื่นชม
ค่ะ
ในความแบบเป็นมืออาชีพแล้วก็เก่งมากๆของทั้งสองคนเลยแบบชื่นชมแต่วันนี้พี่ยูไม่มาอีกแล้วเหรอพี่ยู
พี่ยูไม่มาค่ะเก็บไว้ละ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ไม่คือแบบว่าโอเคคือพี่บอยไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ไงแต่ว่าพอพี่บอยพูดถึงอะเราก็แบบว่าเออดาราคนที่แบบว่าชื่นชมชื่นชอบพูดอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็พี่บอยแบบว่าพูดแล้วหนูแบบว่าเก็บไว้ในโน้ตส่วนตัว
เฮ้ยจริงเหรอแต่ว่าผมชื่นชมจริงๆเพราะว่าคือรู้สึกว่าแบบคือเจนนี่แบบมีความจริงใจกับลูกค้าทุกๆคนเลยที่แบบว่าอ่ะก็คือมันก็เป็นงานจ้างนะแล้วคือผมรู้สึกว่าลูกค้าทุกคนที่จ้างเข้ามาเวลาเขาจ้างมาผมเป็นเหมือนกันไงเราก็ต้องทำงานให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายมาทุกบาททุกสตางค์ซึ่งเจนนี่ทำงานจริงๆแล้วก็จริงใจกับลูกค้าทุกคนจริงๆนะครับน่ารักมากๆเลยจบ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะตัว
40 นาทีไปจ้ะ
ได้เหรอ
ได้
อ่ะ
<laughs> เอาไปจ้ะ
นะครับอันนี้รีบกดเลยนะฮะจาก750เหลือ350นะครับผมแล้วก็แถมนี่ด้วยนะครับผมแป้งนะครับผมวิซีแอมพูนะฮะก็คือคุมมันกันแดดนะครับผมแล้วก็เป็นเบอร์ 2นะก็คือทุกคนเป็นเบอร์สำหรับผิวคนไทยใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าหลายคนจะบอกว่าไอ้ค่า
ขอดูแป้งหน่อย โอ้โห ค่ะ
SPF 50 เนี่ยมันคืออะไร
อืม
SPF 50เนี่ยถ้าเลขยิ่งเยอะแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งกันแดดได้นานขึ้นนะทุกคน
อันนี้หนูไม่รู้เลย
หลาย
โอ้โห
คนยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ค่ะ
ถ้าเลขยิ่งเยอะแปลว่ายิ่งกันแดดได้นานขึ้นนานขึ้นอย่างถ้าเกิด50เนี่ยกันแดดได้ประมาณ8ชั่วโมง
โอ
ถ้าเกิดว่า 50บวกแปลว่าเกิน8ชั่วโมงอาจจะเป็น10ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วทาตอนเช้าปุ๊บช่วงบ่ายเย็นทาอีกรอบหนึ่ง
้ โอ้
ส่วน PA บวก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 อันนี้4ตัวนะปกติก็3บวกอันนี้4บวก PA นี่คืออะไร PA เขาหมายถึงว่า ประสิทธิภาพในการกันแดดได้มากหรือน้อยไม่ใช่นานหรือไม่นานนะอันนี้คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ายิ่ง
อืม
บวกเยอะยิ่งกันแดดได้มากเท่านั้นถ้า4บวกคือกันแดดได้16เท่า
โอ้โหแล้วเคที่ดอเขาการันตีด้วยชื่อแบรนด์อยู่แล้ว
ถูกต้อง
แล้ววันนี้พี่บอยมาแบบขายเปิดโปรดีๆอีก
ใช่เคที่ดออ่ะคุณก็ดูเคที่ดอตอนนี้เขามีพรีเซนเตอร์กี่คนนะแต่ละคนก็คือแบบโอ้โหเบอร์โตๆทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นแล้วคือมั่นใจเรื่องคุณภาพได้แล้วเขาก็อยู่ตลาดนี้มานานนะคือผมอยู่กับเคที่ดอมาตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเกิน10ปีทุกวันนี้เขาก็แบบเหมือนเป็นเบอร์หนึ่งของเรื่องกันแดดเลยนะครับอันนี้กัน้แดด
ตัวใช่ โอ
fluid นะผิวบางใช้ดีมากจริงๆอันนี้ผมกล้าการันตีเพราะว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะมาอวยสินค้าหรืออะไรก่อนที่เขาได้ติดต่อมา
อืม
วีคที่แล้วผมเพิ่งซื้อใช้เองตัวนี้เพราะผมใช้ประจำอยู่แล้วมันดีมากจริงๆพี่บูมเป็นไงดีไหมฟิน
โอ้
ดีค่ะ
ไหมดีนะเมื่อกี้นะ
ก็ในฐานะพรีเซนเตอร์เก่ามันก็ไม่ต้องคิดเยอะที่จะซื้ออะเนาะเพราะว่าเราแบบเคยถือมา
ถูกต้องเห็นไหมอันนี้คือผมก็แต่งหน้าแต่ผมทาทับไปเลยแบบไม่ต้องกลัวว่ารองพื้นจะหลุดทาปุ๊บมันก็เย็นเลยแล้วก็ซึมเลยซึมไวนะครับเป็นเนื้อบางเบา
อืม นี่ทุกคนดูนะ นี่ซึมเข้าผิวเลยอุ้ย
โอ้
ยังไม่ได้แบบเกลี่ยแบบตั้งใจเลยอะ
ซึมไวไหมอ่ะ
จริงเหรอ
อะไรนะ
เคที่ดอซื้อบูธเจนนี่สี่ภาคเหรอ
จริงเหรอเว้ย อยู่เวลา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 
อยู่เวลามึงอยู่เวลาอยู่เวลาอยู่เวลา
อ๋อแม่งโอ้โหแม่งเป็น
อุ้ย
โอ้ยอยู่เวลาเจรจาก่อนโอ้ย
เงินไปอุ้ยดีใจอะ ชอบมากที่ต้องหยุดเวลานี่แหละเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้มีคุณค่ามากน่าจ้างมากๆเลยพี่บอย
เออใช่ถูกไหม
อุ้ยสี่ภาคคือ4 ล้านนะพี่บอย
ถูกต้องฮะ
4 ล้าน
หรอ
ภาคละ1 ล้าน
โอ้ย
อุ้ยต่อไปนี้เจนนี่จะใช้เคที่ดอทุกวันเลย
วันเลยค่ะ
จริงเปล่าอ่ะ
จริงตัวเอง
จริง
ไม่ปากหวานนะ
ตัวเอง ไม่บอกหวานเนาะเองโทรมาได้เลยเขาจะเปิดวิดีโอ
ว่า
เขาจอกระจายระหว่างที่คุณเจนนี่เขาจอ
คอลให้ เออ
กูเคาะจอข้างหลังนี่เคาะอยู่เหมือนกัน
แล้วแม่ดูลิลลี่พี่ดูลิลลี่ดิ
แม่งเคาะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราต้องเคาะอุ้ยเคาะแล้วเคาะจอเข้าใจเคาะจอเข้าใจทุกคนไอ้เลยไม่ต่อเลยไม่ต่อเลยไม่ต่อครับรักมากๆเลยนะครับผมทุกคน
แต่หนูหยุดเวลาดีกว่าหนูเสนอโปรเจ
เอ
มึงหยุดก่อนเออมึงหยุดเวลาก่อนมึงหยุดเวลา
กต์ของเคที่ดอก่อน เคที่ดอเจนนี่นะมีโปรเจกต์หนังสั้น1 EP การันตียอดวิว10 ล้านวิวถ้าได้พี่บอยมาเป็นพระเอกในเรื่องครั้งแรก
จริงป่ะ หุย
แล้วหนูคิดแค่แสนนิดๆแต่ว่าการันตียอดวิว10
หุย
ล้านวิวลงทุกช่องทางของเจนนี่
เฮ้ยคุณแก๊ปคุณเก๋ดูอยู่ป่ะครับเนี่ย
ใช่และถ้าพี่บอยมาเป็นพระเอกให้พวกเราได้แบบว่าดอมดมเอ้ยไม่ใช่ ให้พวกเราได้แบบว่ามีโอกาสแสดงละครสั้นกับพี่บอยมันเป็นซิทคอมตลก
ได้ไหม
ไม่มี EP ไหนที่ต่ำจาก10 ล้านวิว
แต่ว่าเป็นพระเอกนางเอกไหมแล้วใครเป็นนางเอกของพี่อ่ะ
ซิทคอมตลกกูก็เล่นด้วยไม่ได้อะสิ
โอ้โห
มึงตัวนำเลยนะ
หายสวย
อ๋อ
โอ้โห
ไม่แล้วนึกภาพว่าแบบถ้าเคที่ดอแบบสนับสนุนเนาะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เป็น10 ล้านวิวเลยนะ
ได้เลยไหม
แล้วพี่บอยเป็นพระเอก
อุ้ย
นางเอกก็แถวๆนี้แหละค่ะเออ
นางเอกได้ไหม เจนน้องเจนนี่อะไรเงี้ยอ๋อลิลลี่ได้ไหม
เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยมัน
โอ้ย
มาแล้ว
เอ้า
โอ้ย
ที่รักคิดถึงอยู่พอดีเลยนี่พี่เฟย์ก็ดูอยู่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
มาเลย
พี่เจสวัสดีครับ
หล่อจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่เจเชิญครับ
อย่าเม้นนะอย่าเม้นสิ่งจากสิ่งจากสิ่งจากสิ่งเฮ้ยบอย เราว่านะ
ว่าไงวะเจน
ที่เราพูดกันก็ดีว่ะเพื่อน
แต่กูว่ากันเว้ย
จับรุ่นพี่นะเรารุ่นใหญ่นะ
อุ้ยไม่ได้แกล้งเดี๋ยวพี่
พูดให้มันมีความเคารพหน่อย
นี่เคที่ดอซื้อ4บูธ
อุ้ยขอบคุณครับ
แล้วก็จะให้พี่บอยมาเล่นหนังสั้น10 EP
เอ้ย
พูดไปก่อน
พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อน
ใช่
พูดไปก่อนพูดไปก่อนคุณแก๊ปคุณเก๋เอ้ย แคปด้วยแคปด้วย
เออใช่แล้วพวกเราจะเล่นให้ถึงที่สุด
เอ้ย
และจะใช้ทั้งปี
แล้วคนข้างหลังจะเป็นอยู่ไหมข้างหลังนู้นอะ
ก็บอกว่าเป็นหนังตลกเขาเป็นตัวนำอยู่แล้ว
ไม่ได้ หนูเล่นไม่ได้จริงๆถ้าตลกอ่ะ
อุ้ยอาจจับเวลาต่อ
ต่อเลยนะครับเอามาต่อนะฮะกันแดด
จับช้ามาก
fluid นะครับผมกันแดด fluid นะอันนี้ใช้ดีมากจริงๆมี2ไซส์นะครับแต่ว่าวันนี้ที่เราเอามาขายนะเป็นไซส์70 ml อันนี้ใช้ได้เกินเดือนอะหลอดหนึ่งนะครับผมดีมากเลยทาหน้านะครับผมซึมไวเนื้อบางเบานะครับไม่วอกไม่ลอยไอ้รับประกันเลยนะครับผมทาแล้วซึมไปเลยเหมือนกับเป็นกันแดดล่องหนประมาณนั้นเลยนะครับอันเนี้ย
เออ ใช่
เป็นสินค้าขายดีมากๆถ้าเกิดใครเคยเห็นคลิปนะช่างแต่งหน้านะครับผมที่เขาแต่งหน้าให้กับว่านักแสดงฮอลลีวูดเนี่ย
ของหนูนี่ช่างแต่งหน้าหนู
นี่ใช้ประจำเลยเจ้าหน้าเนี่ย
อ๋อนี่ใช้ประจำนะใช่ค่ะอ๋อนี่ใช้ประจำจริงๆเรื่องจริงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช้ให้เจนทุกวันเลยเวลาแต่งหน้าเพราะว่าหนูต้องเจอไฟแสงแดดเอ้ยไฟ
นี่ หน้าใสหน้าสวย
เอ้ยเพื่อนเพื่อนดีวะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าดีเลยวะเอ้ยมึงใช้อะไรวะ
เฮ้ยว่ะดีว่ะ ใช้เคที่ดอว่ะ
เอ้ย
เออ
เป็นบุญนะเนี่ยพี่บอยชมว่าสวยเนี่ย
โอ้ยตัวเองเห็นสัมภาษณ์พี่บอยยังพูดถึงพวกเราแล้วน้ำตาคลอ
เห็นแล้วน่ารักมากเลย
เอาดีมากจริงดีมาก
เลย
สุดยอดเลยครับ
จริงครับ
ดีใจค่ะ
เนี่ย
ชื่นชม
ที่แบบว่า
คนเรา
ชื่นชม
พี่ๆชื่นชมแล้วพี่บอยพูดอ่ะเรารู้ว่าแบบพี่พูดแบบจากใจที่ไม่แบบ
เป็นคน
จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงไม่คิดว่าเขาจะทำเหมือนกันขอบคุณครับ
ไม่ได้ตั้งตัวเลยวันนั้นอ่ะ ขอบคุณนะคะ มีตัวต่อไปไหมคะอันนี้ยังกดได้อยู่
มีแน่นอน กันแดดหน้าไปแล้วก็ต้องกันแดดตัวต่อนะครับผมซึ่งบอก
เคที่ดออีก
บอดี้
เลยว่าตอนนี้เป็นสินค้าที่เปิดตัวในไลฟ์ที่นี่เป็นที่แรก
แล้ว
ฮะ
ว้าวจริง
จริงเหรอ
โอ้
เรื่องจริงอันนี้คือ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
วางขายเฉพาะในออนไลน์เพิ่งไม่กี่วันนี้เองยังไม่ได้ลงห้างยังไม่ได้ลงเคาน์เตอร์ไหนเลยมาเปิดตัวที่ไลฟ์ของเจนนี่
อืม อืม
ยิว ที่ไม่ใช่บูมที่แรกเลยจ้า
เขาเลิกกันเขาก็เป็นศัตรูกัน
ครับ
ใช่ใช่ใช
เอาเลิกกันแล้วเห
่
บอยบูมเลิกแล้ว
รอ
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วบอยบูมบูมบอย
เออ
เลิกฟ้าผ่าเลย
เลิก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 
ไม่ควรได้พบตั้งแต่แรกเหรอผม
หนักกว่าพี่บอยอีก
อ้าวนะครับอันนี้เป็นกันแดดตัว Cathy Doll Aqua Sun นะครับ Body Sun Serum ก็คือ
ปักหมุด เลย
โอ้
มี2สูตรด้วยกันก็คือสูตรสีฟ้านะครับกับสูตรสีชมพูนะครับผมจะบอกให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงสูตรสีฟ้าเนี่ยก็คือสำหรับคนที่เหมาะกับคนที่ชอบออกกำลังกายออกแดดเพราะอะไรตัวเนี้ยมันชื่อรุ่นว่า Cool Up
คูอัพ
อืม
ก็คือทาปุ๊บเนี่ยนอกจากจะกันแดดเย็นผิวแล้ว
ครับ
มันทำแบบเหมือนกับเป็น
tone up เหรอ
ไม่ tone up
ให้ผิวเราเย็นลงลด
ให้ผิวเราเย็น
อุ้ย
การไหม้ของผิวอย่างเงี้ยเวลาเราตากแดดมา
ใช่ทาปุ๊บเย็นเลยเย็นไหม
เย็นตั้งแต่สัมผัสแรก
ถูกต้องนะครับ
อันนี้จริงจังเลยทุกคน
แล้วเหมือนกันเนื้อมันอะเป็นเนื้อที่แบบบางเบามากคือ Cathy Doll เขาเก่งเรื่องนี้มากเลยนะเรื่องครีม
มันไม่เหนียวเลยเหรอ
ถูกต้องเขาเก่งเรื่องการทำครีมให้มันมีเนื้อที่บางเบาซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนอะนะครับเนี่ยเห็นไหม
แล้วเคที่ดอทำถึงมากเพราะว่าตั้งแต่เราขายมา16วันนี่เป็นกันแดดตัวแรกในไลฟ์ค่ะ
โอ้
จริงมาก
เปิดตัวตรงนี้ด้วยนะ
จริง แล้วคนเราอ่ะมันต้องทากันแดดตัวนะบางทีทาแค่หน้าแล้วตัวก็คล้ำอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วนี่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เออ
อันนี้ผมจะบอกให้เลยนะทั้งเรื่องหน้าแล้วก็ตัวนะกันแดดหน้ากันแดดตัวนะอันนี้ผมพูดในมุมของคนที่แบบอย่างพี่ที่เป็นช่างหน้าระดับแบบประเทศอะเขาพูดเลยนะต่อให้คุณบำรุงหน้าดีแค่ไหนนะแต่ถ้าคุณไม่ทากันแดดนะก็เท่านั้น
ค่ะ อืมถูกต้องถูกต้องค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับกันแดดสำคัญ
ไปฉีดไปจิ้มมาโดนแดดแป๊บเดียวคือจบพี่บอยแล้ววันนี้โปรอะไรคะ
มากๆเท่าบำรุงถูกต้อง โปร เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงอันนี้ผม
แล้วเคที่ดอทำกันแดดเก่งมากเลยครับตัวหน้าดังมากแล้วก็วันนี้เป็นเกียรติมากครับที่เขา
ไม่แม่นมาก
อืม
มาเปิดตัวในไลฟ์เราครั้งแรกเลยครับ
เนาะ
ซื้อบูธด้วยซื้อบูธด้วย 4ภาคกันทุก
สี่ภาค
เคที่
สี่
คน4
ดอดังมาก
ล้าน
ภาค
คุณดังมานานมากแล้วเคที่ดอ
ว้าว ดีใจ
เอามาที่ราคาก่อนดีกว่าปกตินะครับราคา359 บาทแต่วันนี้เนื่องในโอกาสที่ว่ามาเปิดตัวในไลฟ์ของเจนนี่ที่แรกเอาไปเลย
โอ้โห
199 บาทเท่านั้นว้าว
ราคาเยอะมากพี่
ลดเยอะไหม
เกินมาก
เยอะมาก
ลดเยอะมากแล้วไม่ได้ลดอย่างเดียวแถมด้วยนะครับใครที่ซื้อ1หลอดสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้แถมนี่นะครับผมเป็น Cathy Doll ผ้าเปียก ทิชชู่เปียกนะครับผมมี2สูตรด้วยกันนะก็คือสูตรเย็น
เฮ้ย เย็น
กับสูตร powdery นะครับผม
ไอขอดูอันนี้หน่อย
อันนี้
เป็น shower นะ
เออ
shower ก็คือใช้แบบว่าเช็ดทำความสะอาดได้เลย
เช็ดตัวได้เลยนะครับซึ่งเราจะคละสุ่มไปให้นะครับซื้อ1หลอดแถม1แพ็คนะครับผม้จาก
อุ ยดีจังเลย
359เหลือแค่199 บาทเปิดตัวที่แรกใช้ดีมากนะเย็นนะเย็นทาผิวเย็น
เย็นครับ
เออ
ปั๊บเลยเมื่อกี้
ถ้าตากแดดมาร้อนๆเนี่ยทางเนี่ยคือแบบว่าเราหายร้อนเลยนะผิว
ผมจะพูดให้ฟังว่ากันแดดของ
ผ้าเปียกหอมมาก
หอมมากจริง แล้วก็อันนี้สำหรับเมืองร้อนนะเมืองไทยอะ
เมืองไทยเมืองไทย
เวลาเช็ดก็คือสะอาดด้วยแล้วก็เย็นผิวด้วย
แต่ว่าหนูไม่ค่อยรู้เรื่องเมืองไทย
เอา
เพราะว่าไปเรียนที่
มาจาก ที่
ยุโรป
ยุโรป
ที่ฟัง
ประเทศอะไร
ฟังทน
ฝรั่ง
ฟังทน
ฝรั่งเศส
ฟังทนเออลืมให้พี่ถามก่อนรีบเล่นไปไหนวะ เฮ้ยหอมมาก
ใช่ใช้ดีมากนะครับผมอ่ะ
เจอคนหล่อแล้วมอง
อันนี้นะฮะเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่สำหรับยิ่งผู้ชายนะใครที่ชอบแบบว่า active หน่อยออกกำลังกายหรือว่าไปดำน้ำไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยดีมากเพราะว่า มันจะทำให้ผิวเราเย็นขึ้นสบายผิวนะฮะแล้วก็ไม่เหนียวไม่เหนอะ
อืม เดี๋ยวหนู ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกลับมาจับเวลาแต่ว่า
ได้หูได้เลยผมขายไปก่อน
ขายแล้วแบบคิดว่าทั้งพี่เฟย์กับเจนนี่ไม่ได้อยู่ในไลฟ์อยากพูดอะไรกับสาวๆในไลฟ์ได้หมด
โอเค
ได้เลยเหรอ
เลยหนูไม่ได้คนขี้หึงอยู่แล้วพี่อยากชวนยิวทำอะไรทำได้หมดเลยเดี๋ยวหนูมานะ
เหรอ จริงปะ
ไปห้องน้ำแบบนึง
ช่วงนี้ซีรีส์วายกำลังมาด้วยยิวมา
อุ้ยเดี๋ยวให้จีบคนในไลฟ์ไม่ใช่ให้จีบกันเองเอ้ยใครอยากเห็นยิวกับพี่บอยเล่นซีรีส์วายบ้างเลย อยากเห็นอะ
เราจีบหญิงดีกว่า
อยากเห็นงั้นหนูยืนก่อน
พี่บอยสอน อะ
ไม่ป๊าป๊าซีรีส์วายหนึ่งเรื่อง
สอนผมจีบผู้หญิงนะครับ
เอ้ยเออได้
ไม่ดิ
ทำไมคุณถึงจีบคุณเฟย์ติดครับ
เออ
อุ้ย
ผมอยากรู้วิชาจากคุณมาก
อุ้ย พูดไม่ได้มันเป็นความลับเอ้ย
เอ้ย
รู้ลึกรู้จริงกับยิวเจน
เอ้ยได้เหรอ
รายการใหม่ เอาขอดูซีรีส์วายได้ไหมพี่บอยทำได้ปะสมมุติว่าเจอยิวแล้วชอบยิวเลยต้องการบอกว่าเฮ้ยเราชอบเองว่ะ
น่ารักไหมครับน่ารักไหม อ่ะ อ่ะ โอ้
เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่อยากเห็น
ได้ลองผมขอคิดก่อน
ไม่อยากพี่บอยก็ทำได้ตัวอยากเที่ยวคิดจริงเลย
เขินพี่บอย
ยิว
จับมือด้วยเหรอ
กูจะบอกมึงนะเว้ย
ครับ
ว่าตั้งแต่ที่กูเจอมึงครั้งแรกอ่ะ กูรู้สึก ถึงความพิเศษที่มันเกิดขึ้นเลยเว้ย ซึ่ง กูเก็บสิ่งนี้มานานแล้ว แล้วกูอ่ะ อยากจะเปิดใจกับมึงวันนี้เป็นครั้งแรกเลย มึงพร้อมที่จะฟังสิ่งนี้ไหม
ไม่ไม่บอก
พร้อมหน่อย
บอกบอกบอก
พร้อม
บอก
มึงพร้อมไหม
ครับ
มึงฟังให้ดีนะเว้ย
ครับ
กูจะพูดครั้งเดียวกูจะไม่พูดอีกเลย
อ่ะ
กูรำคาญเมียมึงว่ะ
ผ่าน
ไปห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
ผมก็จะพูดว่า
เอาระหว่างนี้เราก็คุยกันไปก่อนเล่นๆบัสซัด
บักซัด ไปได้สักทีอ่อน
สวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาตอนนี้โอ้โห28 ล้าน5ใจแล้วขอ30
ครับ
ล้านขอจอเข้าใจดูขอจอเข้าใจขอจอเข้าใจทุกคนขอให้สั่นเลยขอจอเข้าใจขอจอเข้าใจขอจอเข้าใจจ้า อ้าว
คนหล่อทำอะไรก็ไม่ผิดครับทุกคน
ระหว่างนี้ระหว่างที่เจนนี่มาผมจะขายตัวนี้ไปด้วย เมื่อกี้ตัวสีฟ้าเนี่ยก็คือช่วยเรื่องผิวเย็นโอ้ยนางมาแล้ว ส่วนสีชมพูเนี่ยช่วยเรื่องอะไร อันนี้ฮะชื่อ Cathy Doll Aqua Sun Body Sun Serum นะฮะ เป็นรุ่น Bright Up Bright แปลว่าสว่าง เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็น tone up ผิวให้สว่างขึ้น
ครับ
เราจะทดสอบกันให้ดูเลยแบบเห็นแบบจะๆว่า
มา ทีละข้างทีละข้าง
มัน tone up จริงไหมนะครับผมทาแขนพี่ยูบ้างดีกว่า
ได้ครับ
เอาพี่ยูเอาแต่พี่ยูเป็นคนผิวขาวแล้วนะ
ครับผิวสีน้ำตาลน้ำผึ้งผสมสีเขียว
ใช่ไหม ลอง ผมจะทาข้างนี้ข้างนี้ เดี๋ยวจะลอง test นะฮะของผมเหมือนกันผมจะทาข้างซ้าย แล้วเดี๋ยวจะ test ให้ทุกคนดูนะครับว่ามัน tone up ผิวจริงๆนะฮะซึ่งเหมือนเดิม Cathy Doll ครับคือครีมกันแดดที่ เนื้อบางเบา ซึมไวไม่เหนอะแล้วเรื่องจริงนะ
เฮ้ย แล้วโคตรเก่งเลยเคที่ดอเนี่ยทำเนื้อแบบโคตรเก่งนะผมบอกเลยครับใช่
ใช้ดีมาก เห็นไหมจริงนะใช่ไหมทาปุ๊บซึมเลยไวทันทีเห็นไหมฮะ
ไม่มีคำว่าเหนียว
ข้างนี้คือข้างที่ผมทาไอ้ข้างนี้ไม่เห็นไหมข้างนี้สว่างกว่าเห็นได้ชัดเลยนี่เห็นไหม มันจะปรับผิวสีของเราให้สว่างขึ้น1เบอร์
ใช่
นะครับแต่ไม่วอก
ครับใช่
แล้วก็ไม่ลอยไม่ดูแบบเอ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูเป็นสีผิวแหละแต่ว่ามันดูสว่างขึ้นอันนี้สาวๆนะ
เนียนกลืนกับผิวได้ดีมาก
ถูกต้องนะครับผมซื้อไปใช้ได้เลยนะฮะก็เหมือนกันเป็น SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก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 เหมือนกันนะครับป้องกันทั้ง UVA UVB หลายคนบอกว่าไม่ได้ออกแดดต้องทาไหมกันแดด
ต้องทานะครับ
ต้องทานะนี่แสงเนี่ยทุกวันนี้เราไลฟ์เราแสงไฟแสงหน้าจอคอมนะครับพวกนี้มี
ใช่
UVA UVB ที่มาทำร้ายผิวเราหมดแล้วทำให้ผิวเรา
ไม่ต่างกับแดดเลยทุกคน
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะอันนี้ผมย้ำเลยนะ
พอถามผิวคล้ำใช้ได้ไหม
ครีมกันแดด
สูตรนี้นะของเคที่ดอนะเป็น tone up ปกติ
ครับ
tone up เนี่ยหนึ่งเบอร์ใช้ไม่ได้กับทุกสีผิวนะพี่แต่ว่าของเคที่ดอตัวนี้ผมลองแล้วผมรู้สึกว่าใช้กับทุกสีเลยเพราะว่ากลืนกับผิวได้ดีมาก
ถูกต้อง โอ้ยภูมิทาข้างนี้
ไม่ว่าคุณจะสีผิวอะไร
นะสว่างขึ้นทันทีเลยจริงเห็นไหมแล้วดูขาวสว่างขึ้นเลยอ่ะ
นี่ คือบูมเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วนะ
แลดูแลดูสว่าง
และดู
เลดูขาวสว่างเนี่ยมันเห็น
แลดูสว่าง พี่บูมยังไม่ได้ลองอันนี้อันนี้เป็นแบบสูตรเย็นเป็น
ใช่ครับ
Cool Up สีฟ้า Cool Up ทาดีทาดีนะคะเย็นเลยอย่าลืมนะครับซื้อกันแดดตัวนะฮะเราแถมนะครับทิชชู่เปียกนะครับจาก Cathy Doll นะฮะ1แพ็คซึ่งทิชชู่เปียกเนี่ยแพ็คละ79 บาท
โอ้โห
ใช่ไหม ก็คือลดแล้วแถมอีกนะฮะจากอันนี้นะฮะจาก359เหลือ199ครับผมแล้วก็แถมทิชชู่เปียกนะฮะอีก79 บาทไปเลยโอ
ราคาดีมาก
ใช่ค่ะคือพวกเราสามคนผัวเมียต้องบอก
้
ฮะ
อย่างนี้ว่าใช้บ่อยมาก
สามคนผมเบียร์นี่ใครบ้างลองนับหน่อย
มียิวมีหนูแล้วก็พี่ค่ะ
ครับ แล้วข้างหลังเนี้ย
ไหนคะมีด้วยเหรอ ไหนคะพี่
อันเนี้ยฮะ
ไหนอะ
ตัวเนี้ยคนเนี้ย
ใช้ดีมากสีชมพู
อันนี้เป็นเมียน้อยยิวอีกที
ก็ถามผิวแห้งใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับตอนนี้มีความชุ่มชื้น
อ๋อ
ใช้แล้วเนี่ยไม่แห้งกร้าน
โอเครีบกดกันเข้ามารีบกดกันเข้ามานะครับผมรีบกดเข้ามานะ
ไม่เป็นคราบ
โอเคตัวนี้กันแดดหน้านะกันแดดหน้านะครับกันแดด fluid อันนี้ผมรับประกันนะใช้ดีมากๆใช้ดีจริงๆนะครับ เด็กใช้ได้นะเพราะว่าอันนี้มันสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่ผสมทั้งแอลกอฮอล์ไม่ผสมพาราเบนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะนี้ดีมากๆจริงๆนะครับผมบอก
ค่ะ ค่ะ
เด็กใช้ตั้งแต่ 6 ขวบ
เลยอันนี้ ใช้ได้นะครับกันแดดหน้านี่ผมขอกลับไปขายทีนี้กันแดดหน้านะลดวันนี้แล้วราคานี้ไม่รู้จะเจอที่ไหนนะครับจาก
ผมจะท้าให้ดูเลยนะกันแดดเคที่ดอน
750เหลือ350 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็แถมแป้งคุมมันนะครับกันน้ำนะครับเป็นแก้แป้งวิซีอีก
ค่ะ
199 บาททุกคน
เคที่ดอมาแรงมากเลยวันนี้
สุดๆเลย
อันนี้ก็เปิดตัวที่แรกด้วยนะ
ราคาดีมากจริงๆทุกคน
แล้วได้ผ้าเปียกไปด้วย
ใช
ลดไม่พอแถมมาอีก
แล้วก็
่
ที่รักรู้ไหมว่ากันแดดอะแถมแป้งตัวนี้ด้วย
อับนี่โชว์ให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวทาเลย
คือทั้งสองตะกร้ามีของแถมแบบราคาแพงหมดเลยอะ
มาโคตรแรงอะเค
อ่ะ
คุ้ม
ที่ดอ
สอ
มาก
งชิ้นนี้ปกติราคาเต็มก็ประมาณ950 บาทนะครับตอนนี้เหลือแค่350
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะครับผมไปเลย
โอ้
รีบซื้อนะฮะมีเวลาอีกแป๊บเดียวเท่านั้น ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะใช้แล้วใช้ดีจริงๆอันนี้ผมกล้ารับประกันผม confirm เลยว่ากันแดดอะเรื่องของ Cathy Doll เขาก็คือ ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
พี่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่
ไม่ผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้
เคยเป็นพรีเซนเตอร์
พี่
ใช
เป็นดาราที่แบบขายของดีที่แบบว่ามีข้อมูลทางการบ้านมาโคตรดีนะพี่บอย
่ ใช้ดีมากจริงเห็นไหมมีคนบอก
ขายเก่งมาก
คุณบีเบเกอร์บอกกันแดดใช้ดีมากเนี่ยมีคนบอกใช้ดี
ไม่แล้ว
ใช่รีวิวเยอะครับพี่เรา
มาก กันแดดใช้ดีมากเนี่ยมีคนบอกว่าใช้ดีมากจริงๆนะครับ
พอเคยเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเข้าใจแบรนด์ไงว่าแบรนด์แบบว่าสไตล์ไหน
ต้องยอมรับ ถูกต้อง แล้วทาปุ๊บซึมเลยทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบว่ารำคาญเรื่องทา
เล่นไปแล้ว
ครีมแล้วมันผิวเลยแล้วมันเหนียวตัวหรือมันเหนียวหน้าอะไรเงี้ยตัวนี้หมดแก้ปัญหาได้เลยนะครับแล้วก็ทาทับเมคอัพได้ด้วยนะครับผมหลอดใหญ่มากถูกต้อง
เติมละอองมันได้
อืม
เติมระหว่างมันได้นะครับผม
นะที่ผมเติมเนี่ยคือมันไม่อุดตันไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าไม่ยา
โอเค อ่ะอย่าลืมนะฮะทาหน้าแล้วก็ต้องทาตัวด้วยนะครับตัวนี้นะสีฟ้านะทาแล้วผิวเย็นนะครับ
ครับ
สีชมพูเนี่ยทาแล้วผิวสว่างขึ้นทั้งสองตัว ซึมไวเนื้อเบาไม่เหนียวเหมือนกันนะครับใช้ดีมากๆเลยนะครับ
จะ 8 ล้านแล้วจะ8 ล้านแล้ว
เฮ้ยจะ8 ล้านแล้วขออีกหน่อยขออีกหน่อยมันลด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 นะครับ
เรา8 ล้านกับเคที่ดอเลยเอาผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณลองใช้กันแดดมาแล้วยังไม่เจอตัวที่ถูกใจนะครับหรือว่าอยากเปลี่ยนนะคุณต้องลองเคที่ดอสักครั้งหนึ่งใน
ครับ
ถ้าน้อง
ชีวิตนะครับเนื้อเขาทำโคตรเก่งผมยอมรับเลยที่เราทำเนื้อ
347
เก่งมากนะกันแดด
มาเลยมาเลย
ทั้งหน้าแล้วก็วันนี้เปิดตัวมาโคตรดี
นี่จัดครบ3ตัวเลยจ้ะใช้มา5 ปีแล้วหน้าไม่มันดีค่ะเห็นไหม นี่คนนี้บอกว่า1หลอดใช้ได้3 เดือน ใช้ดีบางเบาใช้ดีมาก
ปังปัง
ต่างกันยังไงก็คือตัวนี้นะคะเป็นกันแดดทาหน้านะฮะเนื้อเบามากเป็นเนื้อ
หน้า
fluid นะครับผมซึมไว
มีวนด้วย
นะฮะไม่เหนียวเนื้อบางนะที่รักเนาะ
ค่ะ
ฟูอีกคือเนื้อเป็นน้ำเหลวๆนะครับทุกคนมัน
ใช่ค่ะ
คุณบูมเป็นเงียบเลยอ่ะ
เกลี่ยง่าย
ก็คุณขายอยู่ไงคะ
อ่ะ คุณบูมทาตัวไหนคุณบูมทาตัวไหนเมื่อกี้คุณบูมทา2ตัวเลย
บูมทาสีชมพูที่มันเปลี่ยนสีผิวเลยอะค่ะ
เออเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนอ่ะ
ชมพูมันจะเป็น tone up นะครับให้ผิวสว่างขึ้นหนึ่งระดับ
ถูกต้องนะครับทาปุ๊บเนี่ยผิวสว่างขึ้นเลยเราไม่ใช่คำว่าผิวขาวนะมันไม่ได้ว่ามาเชิงขาวเพราะว่าเดี๋ยวคนจะนึกว่าอย่างคนที่ผิวแบบสีน้ำผึ้ง
ทันที ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าทาแล้วมันจะลอยมันบอกมันไม่ใช่มันปรับให้สว่างขึ้นนะทุกคน
ใช่ มันจะกลืน ใช่
ใช่ค่ะ
มันปรับให้สว่างขึ้นนะครับผม
มันดูเนี่ยเป็นสีผิวตัวเองแต่ว่ามันจะดูสว่างขึ้นเลยนะครับ
โอเค อย่าลืมนะคะตัวนี้จาก750เหลือ350นะครับแล้วก็แถมแป้งนะครับคุมมันกันน้ำแป้งวิซีนะฮะเป็นกันแดดด้วย
อุ้ยแป้งวิซีเหรอขอ
ใช่แป้งวิซีนะครับส่วนอันนี้ปกติ
แป้งใส่วิซี
359ใช่ไหมเหลือเพียง199นะครับผมแล้วก็แถมทิชชู่เปียกด้วยนะครับผม มี2สูตรนะทิชชู่เปียกนะฮะเราจะคละไปให้
เป็นวิซีแอมพูด้วยอ่ะ
เอามา
แต่ทิชชู่ก็หอมมาก
พี่บูมเซ็กซี่มากเขาบอกพี่บูมเซ็กซี่มาก
น่าจะเป็นตัวนี้แน่เลยเป็น
แต่
นี่บอกแนะนำเลยกันแดดดีมากๆกันแดดหน้าดีสุดๆขอแคปจอหน่อยค่ะได้เลยแคปจอได้เลย
วิดีโอไหมล่ะ
อันนี้มีใครทาไปยังครับ
ไม่วิดีโอหรอ
อัน
อุ้ย
ยังใช้ได้เลยครับผมอ๋อทาแล้วพี่บูมลองแล้วครับผม
ลองให้
หมดเวลาแล้วค่ะ
โอ้ยหมดเวลาแล้วว่าหมดเวลาแล้วว่า
อุ้ยแต่พี่บอยมาที่30 ล้านหัวใจเลยอ่ะ
โอเคขาดอีก5ขาดเท่าไหร่นะ
ขอดูหน่อยสิ
ขาดอีก
500,000
500,000
เอากดให้ครบ
ทุกคนกด 500,000
อ๋อ มาเลยกันแดด
สั่งแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช้ดีจริงเห็นไหมใช่ครับผมนี่นะครับผมอันนี้ผมขอบอกเลยนะใครซื้อไปไม่ผิดหวังผมกล้าการันตีเพราะว่า
ปักหมุดกันแดด บีปักหมุดกันแดด
ช่างแต่งหน้าที่เขาแต่งหน้าให้กับดาราฮอลลีวูดเขาเคยทำคอนเทนต์นะไม่ใช่ไป search หาดูเลยตัวนี้ Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid เขาใช้ตัวเนี้ยแต่งหน้านะครับผมใช้ดีมากจริงๆแสดงว่าผิวมันต้องบางเบามากๆนะครับผม
อืม
แล้วใช้ในเมืองไทยนี่คือ
ไฟโซล่าเซลล์
ตอบโจทย์สุดๆนี่เห็นไหมมีคนบอกใช้มาหลายปีใช้ดีมาก
อ๋อตัวนี้
ครับ
ๆสั่งทั้งหน้าทั้งตัวค่ะกดเลยนะฮะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะ
จริงครับ
สั่งแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนก็หลุดมา
ดีมากจริงๆครับ ตัวไหน
ก็สวย
ทาแล้วติดเบาะไหมไม่ติดเบาะทั้ง2ตัวเลย
นะ
ทั้งหน้าทั้งตัวนี่เลยนะครับแต่ปกติทาหน้ามันไม่ติดเบาะแล้วนะไม่รู้จะหน้าไปแปะเบาะทำไมแต่ว่าตัวทาตัวนี้ก็
ปักหมุดกันแดดเนี่ย
ไม่ติดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นกันแดดเนื้อบางซึมไวนะครับผม
ค่ะ พอเลยเดี๋ยวขอดูต่อพี่บอย
มาเลยมาเลย
ให้สัก 30 ล้านก่อน 30 ล้านหัวใจ
โอเค
อ่ะ
แต่มันคิวอะไรกัน
ใช้ดีมากจริงๆนะครับผม
ใช่เอาหนูชอบจังเลยอ่ะ
อยากให้ผมมาทาให้นะซื้อเยอะเดี๋ยวผมไปทาให้นะฮะ
โอ้ย
<laughs> ซื้อ 3 ลัง
พี่บูม เขาบอกพี่บูมผิวดีมากอธิบายหน่อยใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ให้ใครอธิบายคะ
พี่บูม
บูมาทาเป็นตัวสีชมพูค่ะก็คือจะปรับระดับทำให้แรดูผิวสว่างกระจ่างใส 3-4 ระดับทันทีเลยแล้วก็ไม่เหนียวแต่ต้องรอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งก่อนนะด้วยความที่บูมเป็นผู้หญิงอะค่ะเราก็
พูดเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
เอ้ยก็อ่ะผิวขนาดหนูผิวผู้ชายอ่ะหนูยังขนาดเนี้ยแล้วถ้าไปทากับผิวผู้หญิงจะขนาดไหนอ่ะ
เล่นถาม ได้
พี่บอยถ้าหนูมาแต่แขนอย่างเงี้ยอ่ะพี่บอยก็จะจีบหนูปะ
กดไปเลย20 หลอด จริงก็นี่ผิวแต่ผิวเนียนผิวสวยจริง
ไปแต่แขนนะ
ขายสร้อยก่อนได้ไหม
เหมือนผิวผู้หญิงแต่อย่าได้หันไปเลยทีเดียว
เออ ว้าย
คู่กันแล้วก็
<laughs> อยากดูเนื้อได้เลยครับอยากดูเนื้อตัวไหนผมให้ดู เอาตัวกันแดดหน้าก่อนแล้วกัน
โอเคมา
อ่ะพี่เจนนี่เมื่อกี้ตัวกันแดดหน้าทาทับรองพื้นเป็นไงบ้างหลุดไหม
ค่ะ ไม่หลุดค่ะทุกคนแล้วหน้าคือแบบว่าทาทับระหว่างวันได้แล้วก็ไม่ติดขนด้วยนะคะอันนี้ confirm เคที่ดออ่ะคือแบรนด์เขาแบบการันตีอยู่แล้วแต่วันนี้เจนนี่การันตีให้อีกเสียงว่ากันแดดดีมาก
จริง วาย30 ล้านใจแล้วทุกคนเข้าจอเข้าใจเข้าจอเข้าใจจ้า
เย้ งั้นวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณเคที่ดอและขอบคุณพี่บอยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมดแล้วแล้วเหรอต้องไปแล้วว่ะเฮ้ย
หมดไปแล้ว ลูกค้าแบบว่าวันนี้แบบคิวแน่นนิดนึงพี่บอย
โอเคได้เลยขอบคุณนะครับยังไงฝากด้วยนะแค่ที่เรายังปักตะกร้าต่อไหมอ่ะ
แล้วพี่บอยนะ
มีคนบอกว่ารอบหน้าพี่บอยพาวันใหม่มาด้วย
โอ้ได้ไหม
ได้
ได้เหรอโอ้วันหลังพาวันใหม่โอเค
สนุกเลยเล่นแบบยูจินด้วย เนาะยินดีต้อนรับทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่บอยพี่โหน่งพี่หม่ำพี่เท่งนะคะ
ได้ครับ อ๋อไม่ได้คนละคณะฮะคนละคณะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะผิดพี่บอยพี่โหน่ง
พี่น้อง
อ๋อพี่
น้องร้องไห้แล้ว
ขอโทษพี่โหน่ง
น้องร้องไห้แล้ว
ติดตามพี่โหน่งอยู่
โอเคอุ้ยจะ8 ล้านแล้วนะจะ8 ล้านแล้วนะโอ
ใช่ใช่ใช่ใช
เค่
โอเคขอบคุณพี่บอยเดี๋ยวมาใหม่กันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ยิวขอบคุณครับพี่เจนนี่
เคที่ดอรอบหน้าขอพี่บอยคู่พี่เฟย์
บายบายฝากด้วยคร
เย้
ขอบคุณนะคะ
ับเจอกันนะขอบคุณนะครับ
สุดยอดเลยครับพี่
โอ้แต่ยอดแตกที่
ยอดแตก
เก่งมาก
ยอด
อย่างละพันกลับบ้านหมดเลยทะลุทะลวงมากมา
เก่งมากครับ
เดี๋ยววันนี้มีพี่เปิ้ลนาคอนรออยู่ด้วยนะพี่เปิ้ลนั่งอยู่
โอ้หรอ
นี่ถ่ายเยอะแค่ไหนก็ไม่ว่องจริงนะเคที่
ตรงนั้น มา